ความรู้สึกของคนสตูลก็ไม่รู้ว่าคนสตูลก็รู้สึกกันยังไงแต่ว่าสำหรับสำหรับชมรมคนรักในหลวงนะ
เรา
คือรับไม่ได้ แล้วทีนี้ ท่านนักการเมืองก็เหมือนกันเบอร์เบอร์ไม่แสดงไม่ว่า เขาจะยังไงอ่ะเขาจะ เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับกับนายกก็ไม่รู้เบอร์เบอร์ก็เอออยู่ด้วยกันยังตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อืมพอไม่ได้อย่างใจคือเขาได้อย่างใจเขาก็สมสมสู่กัน
อืม
พอเขาไม่ได้อย่างใจเขาก็ ไม่ได้แสดงจุดยืนที่ที่ที่ ที่อะไรอ่ะที่ ชัดเจนนะเนาะ
อืมค่ะค่ะ
อืม ทีนี้ประชาชนมันรับไม่ได้แล้วอ่ะเนาะบ้านเมืองเราคิดดูแต่เราอยู่กันมาเนี่ยตั้งกี่สิบปีเลย น้องฟังเพลงสุดแผ่นดินนะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมเราถอยไปไหนไม่ได้อีกแล้วนี่เราต้องอยู่ที่เนี่ย อ่า แล้วทำไมไม่ไม่ไม่คิดที่จะ ให้แต่ทหารทหารแม่ทัพภาคสองเห็นดูกันนะสงสารแก
อืม
แล้วก็ทหารทุกคนนั่นแหละทหารทุกเหล่าทัพอะไรเราก็เห็นดูทุกคนเลยเพราะว่า แต่ถามว่านักการเมืองมันมันมันยังไม่รู้ว่ากูจะอยู่ไม่อยู่กูจะร่วมไม่ร่วมกูจะออกไม่ออกกูจะเข้าไม่เข้า
อืม
แล้วเห็นประเทศไทยเป็นอะไรอ่ะพวกมึงจะจะคิดแต่จะกอบโกยผลประโยชน์ทั้งนั้นเพื่อส่วนทำงานเพื่อส่วนตัวไม่ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติเลยสักคนหนึ่ง
แต่นายกบอกว่ามันเป็นเทคนิคของการพูดคุยเป็นการที่จะเจรจา
ไม่ใช่ เป็นเทคนิคของการยกแผ่นดินให้เขา ถูกไหมอ่ะเออถามไอ้ฮุนเซนแต่ก่อนมันเป็นขี้ข้าคนไทยหรอก
อืม
นั่นที่ประเทศชาติมันประเทศฮุนเซนที่มันขึ้นมาได้เพราะใครเพราะประเทศไทยหรอก
อืม
แต่ก่อนสมเด็จราชินีพระพันปีหลวงเคยเอาเข้ามาเลี้ยงมามามาเลี้ยงดูเขาเห็นไหมแต่ก่อนนั้นมาให้ให้ข้าวให้น้ำมันกินกันนั้น เออมาช่วยเหลือนั้น แต่ถามตอนนี้มันมาย่ำยีประเทศเรามันไม่ใช่เราเราปล่อยได้ยังไง คือที่จะไปพรุ่งนี้จะไปแสดงจุดยืนหมายถึงว่า ให้ให้อยากจะให้เขาไป ปฏิญาณตนเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราต้องไป
อ
เราต้องไปืช่วยกัน
ม
ประเทศชาติเราจะเราจะแพ้ไม่ได้เราแพ้ฮุนเซนไม่ได้
อืมแต่ไม่ได้มีนักการเมืองอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะการไปครั้งนี้
อืม ไม่มีไม่มีมีคนเดียวเลย
อืม
คนเดียวเลยนัดกับพวกชมรมคนรักในหลวงแล้วก็ใครประชาชนสตูลใครจะเข้าร่วมก็ไปเลยเชิญทุกคนเชิญเชิญคนที่ว่ารักแผ่นดินรักชาติรักแผ่นดินก็ไปเลยพรุ่งนี้ไปให้เยอะๆและก็ให้ไอ้ทหารคืออยากจะให้ทหารนั้นคือให้กำลังใจเขาเนาะเพราะว่าถึงเวลาจริงๆเขาต้องไปถึงก็อยู่ที่นี่ก็จริง
ค่ะ อืม
แต่ถึงเวลาถ้าเกิดเกิด
เขาเรียกเลย
เรียกขึ้นมาหรือถึงเวลาคับขันก็ต้องไปกันทั้งหมดนั่นแหละนะทั้งสามเหล่าทัพนั่นแหละเออ ทีนี้บางคนก็ทหารมีไว้ทำไมมีไว้มีมันถามว่าทหารมีไว้ทำไม
เออ
ทหารมีไว้ตอนนี้แหละเออบอกพวกมึงไม่มีใครออกมาเลยมีทหารที่ออกไปนั้น
เออ วันที่ยี่สิบแปดแล้ววันที่ยี่สิบแปดที่เขานัดรวมพลที่อนุสาวรีย์นี้เป็นยังไงคะ
ต้องไปให้กำไรเขา รวมพลนั่น ไม่มีเงินไป อยากไปไม่มีแต่ว่ามีบางส่วนที่จะไป
ไปกันเอง
นั่นเนี่ยเขาไปกันเอง
มีคนสตูลแสดงเจตนารมณ์เยอะไหมคะที่จะไปวันที่แปด
ถึง อืม คนจะไปเยอะแต่ว่าเราไม่มีเงินให้เขาไป เพราะว่า คือชมรมคนรักในหลวงเรามีแต่เราเรามีแต่หัวใจเราไม่มีคืออะไรเราไม่มีนะนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า นั่นพระเจ้าอยู่บอกแล้วว่าคืออย่า อย่าเข้ามาแย่งเขาเลย เหมือนพระเจ้าอยู่เคยเคยท่านเคยพูดในรัชกาลที่เก้านะท่านเคยตรัสว่า อะไร อะไรนะเคยจดไว้เหมือนกันท่านบอกว่าท่านบอกว่า
โอ้จดไว้เลยใช่ไหมคะ
ใจของพระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้าอย่ายอมให้ผู้ใด มาแบ่งมาแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่าย กับคนชาติไทยเรา อืม แล้วก็ อย่าให้เขาแย่งแผ่นดินเราไป
อื
เราต่อสู้ด้วยแผ่นด้วยด้วยเลือดด้วยเนื้อมาเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ประชาชนทุกคนต้องสู้เพราะตอนนี้เราพึ่งใครไม่ได้แล้ว
มค่ะ
นะหน่วยงานรัฐไม่ว่าหน่วยงานรัฐไม่ว่าคณะการเมืองเราพึ่งใครไม่ได้แล้วเออเราต้องประชาชนต้องพึ่งกันเองเพื่อจะเอาประเทศชาติไว้ อืม